990เหลือ179ดูแบบกันเอาเองนะครับ เนี่ยนี่1,290นะ ก็เหลือ179มีทุกราคาถูกแพง เลือกลายกันเอาเองนะครับ แบบ มีเยอะ ก็ถือว่า เป็นสินค้าที่ แนะนำที่ว่าดีมากๆนะ ตัวหนึ่ง1,000 กว่าบาทนะ เหลือ100 กว่าบาทก็ลด 80% นะ ก็สูงสุดถึง 80% ก็มีผ้าขนหนูด้วย 1,490เหลือ179เหมือนกัน เกงเด็กก็มี ดูที่นี่แล้วก็รู้แบบเลือกแบบกันเอาเอง ดูแบบกันเอาไว้ก่อน แนะนำราคานี้ครับ อันนี้เหลือ290กางเกง มีทั้งหมดแล้วครับทั้งกางเกง เสื้อ เองจากราคาเท่าไหร่ มีตั้งแต่ถึง 2XL นะเนี่ย เล็กจนถึงใหญ่มาก เหลือ290ตัวเลขก็300ลดไป1,000นะเนี่ย ลดตั้งแต่1,000ว่าถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วนะไม่มีถูกกว่านี้อีกแล้วนะ นี่ประมาณ1,390เหลือ ให้1,890เหลือ390ก็คือ400รู้สึกอยู่ตรงท่าน้ำ เป็นแบรนด์เนี่ยอยู่ที่ท่าน้ำที่ไอคอนสยามนะ ตรงท่าน้ำไปดูได้เลยแพงกว่านี้เขาขายแพงกว่านี้นี่ 2,190เหลือประมาณตัวเลขกลมๆก็390ก็คือ400ก็คือถ้าเนื้อผ้ายังไม่ดูก็คือ พวกโปโลจระเข้อะไรก็เหมือนกันอะ ละลวดลายกับ เนื้อผ้าเหมือนกันหมดอะ อยู่ที่หน้าอกเท่านั้นนะ <laughs> ต่างกันตรงนั้นนั่นเอง <laughs> ข้างนี้ก็แบบโปโล รับรอเลน <laughs> ต่างกันที่ตรงนี้จุดนี้จุดเดียว ขี่ม้าตัวนี้จุดนี้จุดเดียวนอกนั้นเหมือนกันหมด แล้วก็ไม่เหมือนกันนี่ จาก เมื่อตัวเมื่อกี้ 2,000 กว่าเนี่ยเหลือ390โอ้มีถึงไซส์ ใหญ่เลย 3XL นี่คือใหญ่มาก มันตัวร่วม100 กิโล 2XL กับ 3XL นี่เป็นร้อยนะ 3XL นี่เป็น100 โลนะ ความใหญ่ของไซส์เนี่ย นี่กางเกงก็มี กางเกงก็ราคานี้ ยีนจีน เหลือ400 390 2,090เหลืออยู่390เล่นได้นะครับ ไม่ผิดหวังอะแนะนำไปแล้ว เล่นได้เลยล่ะ คุณภาพ ที่บอกไว้ ส่วนใหญ่ก็ใช้วัสดุแบบเดียวกันเลยต่างกันที่หน้าอก ตัวนี้สวย ตัวที่สวยสองสีนี้สวยขาวกับน้ำเงิน เขียวก็สวยโอ้โหสวยๆงั้นเลย2,009 2,290เหลือ400 390ชอบแบบไหนก็ดูเอาเองนะครับ อันนี้1,090เหลือ199รองเท้า โอ้ลายนี้ก็สวย นี่ผ้าสำลีคอกลม ก็คือเนี่ย390ไม่แพง